ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ ແລະ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບກຸ້ງເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ເນາະ ກຸ້ງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງອີກໜຶ່ງໂຄງການທີ່ວ່າໃຫຍ່ທີ່ສຸດ ທີ່ວ່າຫຼາຍໆຄົນຕັ້ງໜ້າຕັ້ງຕາລໍຖ້າມື້ເປີດ ໂດຍສະເພາະຄົນໃນອາຊຽນເນາະ ຄືຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງຄົນທົ່ວໂລກທີ່ວ່າຢາກຈະໄປເບິ່ງໂຄງການນີ້ເນາະ ນັ້ນກໍຄືໂຄງການ One Bangkok ທຸກຄົນ ເຊິ່ງວ່າເປັນອີກໜຶ່ງໂຄງການທີ່ວ່າໃຫຍ່ ແລະກະເພິ່ນລົງທຶນໄປແບບມະຫາສານເລີຍ ເພື່ອຈະເປັນແລນມາກແຫ່ງໃໝ່ຂອງໄທ ແລະກໍຂອງອາຊຽນເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖືວ່າເປັນໂຄງການທີ່ວ່າຍິ່ງໃຫຍ່ ເພິ່ນເປີດໂຕເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວໃນວັນທີ 25 ຕຸລາທີ່ຜ່ານມາ ເຊິ່ງວ່າກຸ້ງໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງພິທີເປີດຄືຍິ່ງໃຫຍ່ ຍິ່ງໃຫຍ່ແຮງ ຍິ່ງໃຫຍ່ແບບສຸດໆ ມີນັກຮ້ອງລະດັບໂລກມາຮ້ອງ ມາເປີດພິທີໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກໍຍັງມີດາລາ ເຫຼົ່າດາລາເຊເລບຣິຕີຂອງໄທເດີນທາງເຂົ້າມາຮ່ວມຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ ແລ້ວກໍຍັງມີບັນດາຜູ້ຄົນຈຳນວນຫຼາຍ ແລະກໍຍັງມີນັກລົງທຶນຊາວໄທ ບັນດາເສດຖີເນາະ ແລະກໍຍັງມີບັນດາເຈົ້າສັວຕ່າງໆເນາະ ບັນດານັກລົງທຶນຕ່າງໆ ເດີນທາງເຂົ້າມາຮ່ວມຢ່າງຄັບຄາໜາແໜ້ນເລີຍ ແລະພິທີເປີດກໍສຸດວ້າວສຸດອະລັງການ ຍິ່ງໃຫຍ່ ສົມກັບເປັນໜຶ່ງໂຄງການ ເປັນແລນມາກແຫ່ງໃໝ່ ແລະຢູ່ໃນໂຄງການນີ້ເນາະທຸກຄົນ ມີຕຶກຢູ່ຫຼາຍໆຕຶກ ມີທັງແບບສູນສັບພະສິນຄ້າຕ່າງໆລະດັບໂລກເລີຍ ມີໂຮງແຮມລະດັບລັກຊູຣີ ມີເພິ່ນເອີ້ນຄອນໂດມິນຽມສຸດຫຼູໃຈກາງເມືອງ ແລ້ວກໍຍັງມີສະຖານທີ່ຈັດງານຕ່າງໆທີ່ວ່າຍິ່ງໃຫຍ່ ແລະ ກຸ້ງໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງຄລິບໜຶ່ງທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ຖ່າຍວິດີໂອໃຫ້ເບິ່ງການຫ້າງສັບພະສິນຄ້າທີ່ວ່າເພິ່ນເຮັດແບບໃຫຍ່ ເດີນ ຫຼືວ່າຍ່າງໄປເທົ່າໃດກໍຍັງບໍ່ສຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະກວ້າງໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ສົມແບບເພິ່ນເຮັດ. ແລ້ວໃນນັ້ນຍັງມີຕຶກທີ່ສູງທີ່ສຸດ ທີ່ວ່າຈະມາລົ້ມແຊ້ມເກົ່າ ຄືຕຶກຕົວນີ້ເພິ່ນກຳລັງສ້າງຂຶ້ນມາເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລະ ໂຄງການດັ່ງກ່າວຈະເປັນແນວໃດ ເພິ່ນສ້າງຂຶ້ນມາແບບໃດ ດຽວກຸ້ງຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງລາຍລະອຽດ ແລະ ພິທີເປີດນຳກັນເນາະ ວ່າຍິ່ງໃຫຍ່ສຸດວ້າວສ່ຳໃດ ຕື່ນເຕັ້ນເດ້ເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍ.
กรุงเทพมหานครที่ไม่เคยหลับใหล กำลังจะได้ต้อนรับปรากฏการณ์ใหม่ ที่จะมาพลิกโฉมวงการอสังหาริมทรัพย์ และยกระดับมาตรฐานการใช้ชีวิตของชาวไทย One Bangkok กำลังจะสร้างนิยามใหม่ให้กับกรุงเทพ ด้วยการเป็นมากกว่าโครงการอสังหาริมทรัพย์ แต่จะเป็นเมืองกลางใจที่ใช้ใจสร้าง ให้ความสำคัญกับผู้คน ศูนย์รวมประสบการณ์ที่หลากหลายแบบไร้ขีดจำกัด และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมืองให้ดียิ่งขึ้น โครงการ One Bangkok มีพื้นที่ 108 ไร่ ตั้งอยู่บนถนนพระราม 4 ตัดกับถนนวิทยุ ทำเลที่ดีที่สุดผืนสุดท้ายใจกลางกรุงเทพ เชื่อมต่อทุกเส้นทางสู่ย่านธุรกิจสำคัญ อย่างสาทร สีลม และสามย่าน ด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่ครบครัน และทางเข้าออกถึง 6 จุด ภายในโครงการประกอบไปด้วย 5 อาคารสำนักงาน พื้นที่รวม 500,000 ตารางเมตร 5 โรงแรมระดับลักชัวรี่ พื้นที่ค้าปลีกมากกว่า 190,000 ตารางเมตร 3 อาคารที่พักอาศัย และ One Bangkok Forum พื้นที่แห่งการจัดแสดงความบันเทิงสุดอลังการ ทำให้ One Bangkok คือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร One Bangkok โอบล้อมด้วยพื้นที่สีเขียวและพื้นที่เปิดโล่งกว่า 50 ไร่ เชื่อมต่อกับสวนลุมพินีและสวนเบญจกิติ เปรียบเสมือนปอดขนาดใหญ่ใจกลางเมือง ที่มอบอากาศบริสุทธิ์ให้กับชาวกรุงเทพ ผู้คนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ จากกิจกรรมสันทนาการ การพักผ่อนใจกลางเมือง นอกจากนี้ทางเท้าที่สะดวกและกว้างขวาง สามารถเดินเข้าถึงทุกพื้นที่ในโครงการได้เพียง 15 นาที สอดคล้องกับแนวคิด 15 Minute Walking City เทรนด์ใหม่ของการพัฒนาเมืองที่ใส่ใจคุณภาพชีวิตของผู้คน ผู้คนในเมืองอัจฉริยะแห่งนี้กำลังได้รับการดูแลทั้งความปลอดภัยจากระบบเซ็นเซอร์ในโครงการมากกว่า 200,000 จุด กล้องวงจรปิดกว่า 5,000 ตัว ช่องจอดรถกว่า 12,000 ช่องจอดที่คุณสามารถบริหารจัดการได้ผ่านโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมและรวดเร็ว ทำให้ผู้คนในเมืองไม่พลาดทุกการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยพื้นที่แห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์ ผ่านโปรแกรมศิลปะและวัฒนธรรมระดับโลก Art Loop เส้นทางแห่งแรงบันดาลใจและศิลปะ ความยาวกว่า 2 กิโลเมตร ที่จะพาคุณไปพบกับผลงานศิลปะ และกิจกรรมทางวัฒนธรรมระดับโลก พร้อมเปิดพื้นที่ให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ไปพร้อมกับการช้อปปิ้ง ที่นี่ศิลปะจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณ Live Entertainment Arena เปิดประตูสู่โลกแห่งความบันเทิงระดับโลกที่พร้อมเนรมิตคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ การแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจ นิทรรศการที่สร้างแรงบันดาลใจ หรืออีเวนต์สุดพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย One Bangkok คือโครงการแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน LEED for Neighborhood Development ระดับ Platinum พร้อมด้วย Y-Score และ Smart Score ระดับ Platinum การันตีความเป็นเลิศด้านการเชื่อมต่อเทคโนโลยีอัจฉริยะ และยังมุ่งสู่การรับรองมาตรฐาน WELL เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต พร้อมมอบความสะดวกสบาย และความปลอดภัยสูงสุดให้กับทุกคน One Bangkok คำนี้มากกว่าจุดหมายปลายทาง มันคือการเดินทาง คือแรงบันดาลใจ คือหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันกับเมือง นี่คือบรรยากาศสำคัญของพิธีเปิด One Bangkok ณ บริเวณ One Bangkok Forum ซึ่งที่นี่จะเป็นศูนย์กลางการจัดงานมาตรฐานระดับโลก ทั้งการแสดงคอนเสิร์ต ไลฟ์โชว์ งานนิทรรศการ และอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ โดยในช่วงพิธีเปิดที่ One Bangkok Park มีคุณปณต สิริวัฒนภักดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Frasers Property Limited ผู้พัฒนาโครงการ One Bangkok และครอบครัวสิริวัฒนภักดี รวมถึงแขกผู้มีเกียรติ พร้อมด้วยศิลปินและนักแสดงกว่า 500 ชีวิต มาร่วมอยู่ในพิธีเปิดสุดอลังการครั้งนี้ด้วย โดยคุณปณตได้พูดถึงโอกาสสำคัญในการเฉลิมฉลองการเปิดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ว่า หลังจากใช้เวลาในการพัฒนาโครงการ One Bangkok ยาวนานกว่าทศวรรษ บัดนี้ก็ได้เวลาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว คุณปณตระบุว่าโครงการ One Bangkok จะเป็นแลนด์มาร์คระดับโลก ศูนย์กลางแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงผู้คน ธุรกิจ และแรงบันดาลใจเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ถือเป็นการจุดประกายความเจริญรุ่งเรืองให้กับกรุงเทพมหานครในยุคใหม่ นี่คือก้าวสำคัญในการพัฒนาเมืองหลวงของประเทศไทยให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น และยกระดับสู่การเป็นมหานครระดับโลกอย่างแท้จริง สำหรับบรรยากาศภายใน One Bangkok Forum เต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติ บุคคลสำคัญจากทั้งภาครัฐและเอกชน พันธมิตรและนักธุรกิจชั้นนำจากทุกแวดวง ตลอดจนเหล่าซูเปอร์สตาร์และเซเลบริตี้นับพัน ที่มาร่วมกันเฉลิมฉลองการเปิดอย่างเป็นทางการของ One Bangkok มีการจัดเรดคาร์เปตเพื่อให้ดาราศิลปินและเซเลบริตี้จากทั้งในไทยและต่างประเทศ พาเหรดเฉิดฉายบนพรมแดง สวยงามอย่างที่เห็นในภาพค่ะ ไฮไลท์โชว์โดยออดิทัวร์ หนึ่งในทีมผู้สร้างสรรค์โชว์ ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกรุงปารีส 2024 และนี่คือศิลปินระดับโลกที่มาร่วมแสดงในโชว์นี้ คาลัม สกอต ศิลปินชาวอังกฤษเจ้าของเสียงทรงพลังจากเวที Britain's Got Talent ผู้สร้างสรรค์บทเพลงอันโด่งดังอย่าง You Are the Reason และ Dancing on My Own อีกหนึ่งท่านคือลอเรน ออเรต นักร้องและนักแสดงชาวอเมริกันเจ้าของเพลง Never Enough เพลงประกอบภาพยนตร์ The Greatest Showman ที่มียอดขายระดับแพลตินัม และซูเปอร์สตาร์ชาวไทย พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร นักแสดงและศิลปินมากความสามารถที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการบันเทิงไทย คอนเสิร์ตภายใน One Bangkok ยังมีศิลปินอีกมากมายค่ะ ทั้งปามี่ สล็อตแมชชีน เรียกว่าบรรยากาศสนุกสนานเป็นอย่างมาก หากใครยังไม่จุใจกับการแสดงคอนเสิร์ตสุดอลังการแบบนี้ที่ One Bangkok สามารถไปร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตต่อเนื่องทุกวันหยุดสุดสัปดาห์จากนี้ค่ะ เพราะจะมีการจัด Rhythm of Bangkok การจัดแสดงคอนเสิร์ตทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 สัปดาห์ติดต่อกันจาก 25 ศิลปินชื่อดังของไทย ที่จะหมุนเวียนมาขับกล่อม สร้างความบันเทิงอย่างต่อเนื่อง ณ One Bangkok Park ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากนี้ทางโครงการยังได้จัดแสดงเลเซอร์แมปปิ้งบนสถาปัตยกรรมใหญ่ที่สุดในโลก ลงบนตัวอาคารต่างๆ ของโครงการ One Bangkok ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ตุลาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ส่วนสุดท้ายที่ห้ามพลาดก็คือขาช็อปทั้งหลายค่ะ ที่ One Bangkok Retail ซึ่งถือเป็นจุดหมายปลายทางไลฟ์สไตล์ระดับโลก ที่ในวันนี้เปิดให้บริการแล้วในโซนพาเหรดและโซน The Story รวบรวมร้านเด็ดแบรนด์ดังจากทั่วทุกมุมโลก มีทั้งร้านที่ทำ concept store เพื่อ One Bangkok โดยเฉพาะ ร้านที่มาเปิดเป็นที่แรกในไทย ร้านที่ไม่เคยเปิดในศูนย์การค้ามาก่อน รวมถึงร้านที่เป็น flagship store แห่งใหม่ ใหญ่ที่สุดในไทย โดยจะมีการจัดโปรโมชั่นและกิจกรรมมากมายจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปี
โครงการ One Bangkok แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทย และแลนด์มาร์คแห่งใหม่เทียบเคียงมหานครระดับโลก โครงการ One Bangkok เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดแบบไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย ด้วยการทุ่มงบลงทุนกว่า 1.2 แสนล้านบาท เป็นการพัฒนาโครงการร่วมกันระหว่างบริษัท TCC Asset ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี โครงการ One Bangkok นี้ตั้งอยู่บนทำเลทองผืนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร บนเนื้อที่ 104 ไร่ ณ พื้นที่ที่เป็นทำเลทอง บริเวณหัวมุมถนนวิทยุ ตัดกับถนนพระรามที่ 4 แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โดยในอดีต พื้นที่นี้เคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนเตรียมทหาร และสวนลุมไนท์บาซ่ามาก่อน โครงการ One Bangkok มีแนวคิดการออกแบบมุ่งเน้นความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ถูกนำมาใช้ในโครงการ เพื่อการใช้ชีวิตในสมาร์ทซิตี้เป็นโครงการแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการพัฒนาชุมชนแวดล้อมอย่าง LEED Neighborhood Development Platinum เปี่ยมไปด้วยศักยภาพในการดึงดูดบริษัทชั้นนำนักท่องเที่ยวและคนไทย นับว่าเป็นแลนด์มาร์คครบวงจรระดับโลก โดยประเภทของโครงการนี้เป็นแบบพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม หรือ Mixed Use เป็นอาคารที่มีการประกอบกิจการหลายประเภทในอาคารเดียวกัน ได้แก่ โรงแรม ที่อยู่อาศัย ร้านค้า พาณิชยกรรม ห้องประชุม สำนักงาน และที่จอดรถยนต์ เป็นต้น โดยมีไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของโครงการ One Bangkok ก็คือตึก Signature Tower มีความสูง 430 เมตร จำนวนชั้น 90 ชั้น ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้ว ตึก Signature Tower จะกลายเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยแห่งใหม่ และเป็นหนึ่งใน 10 ตึกที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ล้มแชมป์ปัจจุบันอย่างตึกแมกโนเลียวอเตอร์ฟรอนต์ที่ไอคอนสยาม และจะกลายเป็นสถาปัตยกรรมระดับโลก และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่อีกแห่งหนึ่งในอนาคต นอกจากนี้ โครงการ One Bangkok ยังเป็นโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยในโครงการมีพื้นที่สีเขียวประมาณ 50 ไร่ จากจำนวนทั้งหมด 104 ไร่ ภายในโครงการมีจำนวน 10 อาคาร และแต่ละอาคารมีพื้นที่เชื่อมต่อกันตั้งแต่ชั้นใต้ดิน 4 จนถึงชั้น 4 ประกอบไปด้วย 1. สำนักงานเกรด A ทั้ง 5 อาคาร พื้นที่กว่า 500,000 ตารางเมตร 2. โซนรีเทล 4 โซน ประกอบด้วยพื้นที่ร้านค้าและร้านอาหารรวมกันกว่า 450 ร้าน บนพื้นที่กว่า 180,000 ตารางเมตร 3. โรงแรม 5 แห่ง ตั้งแต่ระดับบูติกโฮเทลไปจนถึงระดับซูเปอร์ลักชัวรี่ รวมกว่า 1,100 ห้อง 4. คอนโดมิเนียมระดับลักชัวรี่ 3 อาคาร สามารถชมวิวกรุงเทพมหานครได้แบบพาโนรามา โดยเห็นวิวทั้งจากฝั่งถนนวิทยุและฝั่งสวนลุมพินี 5. พื้นที่งานกิจกรรม ศิลปะ วัฒนธรรม และพื้นที่สีเขียวกว่า 50 ไร่ และ 6. มีซีวิคพลาซ่าบนพื้นที่กว่า 10,000 ตารางเมตร สามารถเป็นศูนย์กลางการจัดงานแสดงระดับนานาชาติ และงานเทศกาลต่างๆ ของประเทศไทยได้ โครงการวัน Bangkok เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2564 ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 3 ปี โดยสามารถเปิดเฟสแรกได้ในปี 2566 อีกไม่นาน เราจะได้มีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร และเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่เมื่อเทียบกับมหานครระดับโลกได้เลยทีเดียว
ແລະທີ່ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຜ່ານໄປແລ້ວນັ້ນ ນັ້ນກໍແມ່ນໂຄງການ One Bangkok ເນາະ ເພິ່ນເຮັດໄດ້ສຸດໆ ເຮັດໄດ້ຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການແບບງົດງາມອີ່ຫຼີເນາະ ແລະພິທີເປີດກໍສຸດວ້າວເລີຍທຸກຄົນ ຖືວ່າເຮັດໄດ້ດີແບບສຸດໆໄປເລີຍ. ແລະນີ້ກໍເປັນອີກໜຶ່ງໂຄງການທີ່ວ່າເປັນຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວທົ່ວໂລກເນາະ. ຂະໜາດກຸ້ງເອງເຫັນແລ້ວກໍຍັງຢາກຈະໄປເລີຍ ເພາະວ່າເປັນອີກໜຶ່ງໂຄງການທີ່ວ່າເຮັດໄດ້ດີໄດ້ເຖິງທີ່ສຸດເນາະ ສົມກັບທີ່ເພິ່ນຕັ້ງໄວ້ວ່າເປັນເມືອງອັດສະລິຍະເນາະທຸກຄົນ. ແລະນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວທັງໝົດທີ່ກຸ້ງເອົາມາຕ້ອນມາຝາກກັນໃນມື້ນີ້. ຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດກໍຢ່າລືມຄອມເມັນມາໃຕ້ຄລິບວິດີໂອນີ້ໄດ້. ແລະມື້ນີ້ກຸ້ງຕ້ອງລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນ. ຂອບໃຈທຸກໆຄົນທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ. ມື້ນີ້ຕ້ອງລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ມື້ໜ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ສະບາຍດີ.